แล้วคนไม่สบายก็ต้องกินยา
เออ
กินยาเก่งไงก็ต้องไป
แม่มาอร่อยชอบ
เอาเร็วๆอ้าปากเลย เดี๋ยวไปกินยาให้น้องดูโอ้โห
กินอันเดียวนะ
คนไม่สบาย ดูดิดูดิอะไรติดเนี่ย
ที่แมงมัน อืมอืม
น้ำอยู่นี่ไง เอาอีกช้อนหนึ่งอ้าปากเร็วกินยาเก่งมาก อืม โอ้โหทำไมเก่งอย่างเงี้ยเนี่ย ลูกสาวใครว่าน่ารักขนาดเนี้ย
พี่สาวพี่ตาอยากกินพี่ตา
มากินอีกอันนึงกินอีกอันนึง
ไม่เป็นไรจะไม่
อืมอืม
จะเอากระเป๋าใหม่ดีกว่า
นั่นแหละ เดี๋ยวอีกสองช้อนอีกสองช้อนเลยเก่งมาก
อย่าป้า
โอ้โหแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเอาเร็ว
ป้าหนูยังหาอยู่
อืมอืม
อืม
กินน้ำแอปเปิ้ลกินนะโอ้โหเก่งจังอ้าปากเป็นลูกนกเลยพวก โอ้โหพี่พีมกับพอสอายเลยพันกินยาเก่ง
นี่เธอจะไปกินยา
มันก็แข็งแรงอ่ะเลย อืม
อื
อืมแข็งแรงแข็งแรงกินยาแล้วแข็งแรง
ม ไม่อยากจะกินยาไหม
เก่ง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 
แล้วไม่อยากจะกิน
ไหนแบ่งกล้ามมาแบ่งกล้ามแบบแมงสาบด่วนแบ่งกล้ามไงแมงสาบแบ่งกล้ามโอ้โหเก่งมาก
เลยกล้ากล้าใหญ่ๆแล้วล่ะ
กล้ามใหญ่แล้ว